เยอะเหมือนกันค่ะ
ตอนเช้าคนเข้ามาเติมน้ำมันเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
คาดว่าที่เข้ามาเยอะเพราะอะไรครับ
น้ำมันน่าจะลงสามบาท
อ๋อ ก็เลยเข้ามา
จ้า
เต็มถังค่ะเก้าห้าค่ะ เก้าห้าเต็มถัง ค่ะ เต็มถัง ใส่ได้เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย
อืม ก็คิดว่ามีโอกาสจะขึ้นอีกไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเล่นอะไรอีก <laughs> หลอกประชาชนหรือเปล่านะ <laughs> เติมไว้ก่อนได้ยินข่าวก็เลยว่าเออมาเติมไว้
อ๋อ แต่เติมไว้ก่อน
วิ่งเข้ามาในเมืองก็เติมไว้ มา ร้อยหนึ่งจ้ะ ร้อยเดียวเหรอ เต็มถังค่ะเก้าห้าค่ะ เก้าห้าเต็มถัง ค่ะ เต็มถัง ใส่ได้เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลย
อืม ก็คิดว่ามีโอกาสจะขึ้นอีกไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเล่นอะไรอีก <laughs> หลอกประชาชนหรือเปล่านะ <laughs> เติมไว้ก่อนได้ยินข่าวก็เลยว่าเออมาเติมไว้
อ๋อ แต่เติมไว้ก่อน
วิ่งเข้ามาในเมืองก็เติมไว้ มา
มอไซค์อยู่กับบ้านครับ คันหนึ่งมันคันหนึ่งมันนวลมันหมด
อ๋อ
เติมคันนี้มันเต็มแล้วไงมันเต็มแล้วมันเติมไม่ได้ต้องเอาไปใส่คันหนึ่ง
อืม ก็เลยเอาแกลลอนมา มาใส่
ครับ เป็นน้ำมันลง
ยังไงนะครับ
เป็นน้ำมันมันลงก็เลยต้องซื้อไปเติมไป
อ๋อ
เยอะเหมือนกันค่ะ
ตอนเช้าคนเข้ามาเติมน้ำมันเยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
คาดว่าที่เข้ามาเยอะเพราะอะไรครับ
น้ำมันน่าจะลงสามบาท
อ๋อ ก็เลยเข้ามา
จ้า
คันราคารถมันก็ดีแหล้วเนาะดี
อ๋อ
ต้นทุนมันก็ต่ำลง
อ๋อครับ
อ่าเพราะเราเฮ็ดขนส่งอยู่แล้วมันก็ดีต่อนั่นดีต่อต้นทุนน่ะนะ
อยากลดอีกเปล่าครับ
โอ้ก็อยากแล้วเนาะอ่า
อ๋อ
ได้ยินได้ยินว่าเพื่อนบ้านเขาถูกกว่านี้เขาก็อยากลดราคาลงอีกแล้วเนาะ
อ๋อ
คือมาเลเขาว่าถูกกว่านี้เนาะของไทยบ่รู้ว่าต้นทุนนี่หยังสูงนะ
อ๋อ อยากให้รัฐบาลลดนะครับ
เออก็ลดในได้ยินว่าอิหยังก็ค่ากันลดแล้วก็ภาษีสรรพสามิตก็ลดลงอีกจักหน่อยก็ดีเนาะ